คุณผู้ชมคะผู้คนที่ชุมชนวัดประดู่อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามมีปัญหาในเรื่องของการเดินทางเข้าออกชุมชนปัญหาที่ว่านี่คืออะไรติดตามจากนักข่าวพลเมืองกับคุณวิภาพรวัฒนวิทย์ค่ะ
ชุมชนบ้านปากคลองขุดตั้งอยู่ริมคลองวัดประดู่หมู่ที่เจ็ดตำบลวัดประดู่อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามค่ะชาวบ้านที่นั่นต้องเผชิญกับปัญหาไม่มีถนนในการสัญจรเข้าออกชุมชนและการขนถ่ายพืชผลทางการเกษตรทั้งทั้งที่ชุมชนแห่งนี้มีพื้นที่ที่สามารถเชื่อมต่อกับถนนสายวัดแก้ววัดประดู่เพียงไม่กี่ร้อยเมตรเท่านั้นค่ะ
ถ้ามันมีถนน มันการ ขนย้ายหรือก็ว่าการเอาคนเจ็บคนแก่ไปโรงพยาบาลมันสบายกว่ากันเยอะ
อืม
คนแก่นี่เห็นชัดเลยเพราะที่บ้านผมก็มี นะครับยายอายุเก้าสิบกว่าแล้ว
อืม
ถ้าเจ็บมาออดออดแอดแอด จะไปทางไหนล่ะครับถนนก็ไม่มีถึงบ้าน จะต้องลงเรืออุ้มคนแก่อายุเก้าสิบกว่าลงเรือแล้วข้ามไปฝั่งกันนู้น แล้วก็เดินใส่รถ ฝั่งกันนู้นไป
คุณยายเสงี่ยมชูสุวรรณในวัย เก้าสิบสาม ปี ซึ่งท่านเองก็เจ็บป่วยด้วยโรคคนแก่ โดยที่คุณยายก็ต้องไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลตามที่หมอนัด ซึ่งท่านก็หวังว่าถ้ามีถนนเข้ามาถึงบ้าน ก็จะเกิดความสะดวกสบายในการที่จะเดินทาง รวมไปถึงลูกหลานที่อยู่ที่อื่นก็จะเดินทางมาเยี่ยมได้ง่ายขึ้น
โอ้โหอยากให้มีตั้งหลายปีแล้ว
อืม
อ้าวไปไปไหนก็สบายไง
อืม
เราเดินไม่ค่อยไหวไง
อืม
ต้องมีคนมาจุงไป
อืมและในกรณีที่ผู้ป่วยบางคนที่มีอาการเจ็บป่วยเรื้อรัง ก็ต้องเลือกที่จะไปอาศัยหรือเช่าอยู่ที่อื่น เพราะว่าจะได้เกิดความสะดวกสบายในการเดินทาง อย่างเช่นในกรณีของคุณยายประนอมบุญเงิน
ไปสิบสิบปีแล้ว
เออเป็นสิบสิบปีได้
สิบปีแล้วนะคออยู่เนี่ยเป็นสิบปี
เพราะมาอยู่นี่ ข้ามาอยู่นี่ตั้งแต่สองยี่สิบเก้าเนี่ย ก็
ก็อยากจะได้ถนน
ก็อยากจะได้ถนนนั่นแหละอีตอนเราไม่เจ็บป่วยก็ไม่มีปัญหานะพูดเรื่องจริงนะไม่มีปัญหาหรอก
แต่ เออ เจ็บป่วยเข้า ออกไปหาหมอไม่ได้ไง
ตอนนี้ชาวบ้านในพื้นที่ก็เพียงได้แต่หวังว่าหน่วยงานรัฐและเจ้าหน้าที่ของรัฐที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้จะเข้ามาเป็นคนกลางในการเจรจากับเจ้าของที่ดินแปลงแรกเพื่อให้เกิดความเห็นอกเห็นใจกับชาวบ้านที่อยู่ด้านในโดยยินยอมให้ทำถนนผ่านมายังชุมชนแห่งนี้
วิงวอนให้เจ้าของที่เขาให้เถอะให้ทำถนนเถอะ แต่พอได้ถนนก็อยากจะเข้าไปกลับไปอยู่เลยแหละมันมันมันภูมิใจมันที่บ้านเก่าแก่ของพ่อปู่ย่าตายายของให้ไว้
บ้านเก่าแก่ไงบ้านเก่าแก่
โอ้พ่อแม่ก็ทิ้งไว้ให้อย่างเงี้ยเราก็ดีใจเราอยู่ที่ของเราดีกว่าดีไปที่อื่นเขา
ล่าสุดชาวบ้านยื่นเรื่องถวายฎีการ้องทุกข์เพื่อขอให้หน่วยงานรัฐเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาและช่วยเจรจากับเจ้าของที่ดินแปลงแรกเพื่อขอทำถนนค่ะผู้ชมสามารถสื่อสารเรื่องราวใกล้ๆตัวของคุณผ่านทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซิติเซน ThaiPBS หรือตามช่องทางที่ปรากฏอยู่นี้เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณค่ะ